สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผมชื่อบีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube บีคนอีสานนะครับ ดูนะครับ ไก่กำลังจะกินอาหารนะครับ หัวอาหารนะครับกำลังจะกินข้าวนะครับ รออยู่นะครับ รอข้าวอยู่นะครับ นี่ต้นยางนะครับ ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูนะครับ ไก่นะครับทุกคนนะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหเยอะแยะเลยดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาข้าวมาหว่านให้ก่อนนะครับ <laughs> ที่มาหลายวะครับอาจารย์วันนี้ข้าวหว่านให้ครับ ดูนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาข้าวเอาหว่านให้ก่อนนะกำลังมานะครับทุกคน ตอนนี้ครับกำลังมานะครับดูนะครับทุกคน ไก่นะครับดูนะครับมาดูไก่ครับวันนี้มาเที่ยวป่าครับผม เดี๋ยวผมเอาขันมาตักให้ก่อนนะครับ ดีๆก่อนนะครับ ต้องมีขันนะครับ คนนะครับ ต้องมีขันนะครับทุกคน ต้องมีขันนะครับทุกคนนะครับ ดูนะครับ ดูไก่นะครับทุกคนนะครับ เยอะมากครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห ไปแย่งหัวอาหารกันก็มีนะครับทุกคน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่ะอ่ะกุ๊กกุ๊ก มานะครับ ไก่นะครับทุกคนนะครับ ดูนะครับ ไก่ป่านะครับ โหเยอะเป็นตาสะออนนะครับผม เยอะมากครับผม อือหือ นะครับ คิดว่ากี่ตัวครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วนะครับไก่นะครับ โอ้โห ไปนะครับดูนะครับทุกคนนะครับ โอ้โห ดูครับทุกคน ดูครับดูครับ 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 ไปแล้วนะครับทุกคน นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ